พรีวิวฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อยู่กับผมครับจิ๊กโก๋กาบอล
และผมจิมมี่กาบอลครับ
ค่ำคืนวันศุกร์นะครับ ก็มีลีกของยุโรปนะครับ ลีกใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกา ลาลิกาสเปน แล้วก็ลีกเอิงนะครับ ลงทำการแข่งขันนะครับ คู่มีแค่ลีกละคู่นะครับ
อืม
ที่เราเลือกมาวันนี้ก็เป็นสี่ลีกหลักเลยนะครับ
อ่าครับ
ก่อนจะไปพรีวิวกัน ใครเห็นผมช่องทางไหนกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับอ่ะ
ไปสรุปผลบอลเมื่อคืนกันก่อน
โอเค
ไปสรุปผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับกับค่ำคืนวันพฤหัสนะครับเมื่อวันนั้นเมื่อคืนก็ให้ไปทั้งหมดหกตัวนะครับคู่แรกครับแอตมาดริดครับก็บุกไปชนะได้สองประตูต่อศูนย์คู่นี้ให้แอตมาดริดก็เข้ากันไปนะครับคู่สองครับอาราเบสครับคู่นี้ให้ลองไปที่อาราเบสครับก็ไม่มีปัญหาครับอาราเบสเสมอไปได้นะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับได้ตีเสมอนะครับในครึ่งหลังนะครับอาราเบสก็หวานเจี๊ยบกันไปคู่ที่สองนะให้ลองกานาดาคู่ที่สามให้ลองกานาดาเมื่อคืนกานาดาก็ตีเสมอเบติสนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้ก็โอ้โหคู่นี้ก็ขอจังกินไปได้นะครับคู่ที่สี่นะครับให้ ลองโบโลญญานะครับเมื่อคืนมอนซ่าต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า เลยนะครับก่อนเริ่มเกมก็คู่นี้ก็พอได้กันไปแล้ว คู่ที่ห้าครับ ให้ต่อไปที่ฟิออครับโอ้โหฟิออครึ่งแรกนำก่อนอย่างสวยเลยครับ หนึ่งศูนย์ แต่ไปได้โอนโฟซิโนเน่ไล่ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับคู่นี้เสียกันไปครับคู่สุดท้ายครับให้ต่อโรม่าโรม่าเล่นมาห้าทีโรนำไปก่อนนะครับแพ้ไปครับ สี่หนึ่ง โอ้โหมูรินโญ่ไม่ดีเลยครับเมื่อคืนนี้เดี๋ยววันนี้วันศุกร์ครับเรามาพรีวิวกันต่อแล้ววิเคราะห์กันใหม่ครับ
ไปไปเริ่มคู่แรกกันนะครับ คู่แรกที่เราเลือกมานะครับ เป็นลาลิก้าสเปนครับ บาร์เซโลนาเปิดบ้านพบกับเซบีย่าครับ ผลงานนัดล่าสุดครับ บาร์ซ่าบุกไปเสมอเรอัลมายอร์กามา สองประตูต่อสอง ส่วนเซบีย่าเปิดบ้านถล่มอัลเมเรียไป สี่หนึ่ง หรือ ห้าหนึ่ง นี่แหละ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง โอเค
ยิงกันเยอะมากนะครับเซบีย่าฟอร์มน่าจะกลับมาแล้วมั้ง
อ่ะ ฟอร์มน่ากลับมาแล้ว
นัดนี้ไม่รู้จะสะดุดหรือเปล่า <laughs> บุกไปที่คัมนูนะครับไปดูตารางก่อนนะครับเซบีย่าเอ้ยบาร์เซโลนาเจ้าบ้านนะครับโอกาสที่เขาจะมีประตู นะครับก็คือมีโอกาสอยู่ที่ สี่จุดสองห้า ก็คือสี่ลูกนะครับส่วนเซบีย่าอาจจะยิงได้
ศูนย์จุดเจ็ดห้า
จุดห้าอาจจะยิงไม่ได้หรือเต็มที่ก็อาจจะได้แค่หนึ่งลูกนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เจ้าบ้านชนะนะครับบาร์เซโลนาอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เอาไว้
ทีมมาเยือน
สองจุดห้าศูนย์
ผู้มาเยือนสองจุดห้าศูนย์ สกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ สามศูนย์ เนี่ยมีอยู่ถึง แปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือสามหนึ่ง
ถือว่า
เนี่ยอยู่ที่ หกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเออ
สามศูนย์นี่ถือว่าเยอะมากเลยทีเนี้ย
เยอะ แต่ด้วยเซบีย่าฟอร์มมันเพิ่งกระเตื้องมาเนาะก็เลยยังไม่รู้ว่านัดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูค่า เอ็กซ์ จี ต่างๆนะครับเดี๋ยววิเคราะห์เปรียบเทียบกันอ่ะเดี๋ยวไปดูราคาก่อนดีกว่าบาร์เซโลนาเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า นะต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่
สูงสูงต่ำราคาสาม
สามนะครับสำหรับคู่นี้โอกาสที่หรือความน่าจะเป็นที่จะสกอร์จะสูงเนี่ยอยู่ที่
แปดสิบจุดหกสองเปอร์เซ็นต์
สูงนะสูงอยู่ที่ แปดสิบจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวไปดูตารางกันก่อนไปดูสถิติกันก่อนว่าสองทีมนี้เป็นยังไงนะครับบาร์เซโลนานี่ เจ้าบ้านเนาะก็ แข่งในบ้านนะครับสามนัดยังไม่แพ้ใครเลยชนะรวดยิงได้ถึงสิบลูกนะครับเสียไปเพียงแค่สองลูกเฉลี่ยแล้วเขายิงถึงนัดละ สามจุดสามลูกแล้วก็เสียอยู่ที่
สามจุดสามสาม
ศูนย์จุดหก นะครับเสียยังไม่ถึงหนึ่งลูกเลยนะครับ
ที่เสียสองลูกน่าจะเสียให้กับเซลตาบิโก้ตอนนัดเล่นในบ้านอาทิตย์ก่อน
โอ้อืมใช่โอ้ก่อนนั้นก็ไปไม่เสียเลยเดี๋ยวสองนัด
ใช่
ผลงานค่อนข้างดีนะครับในบ้านส่วนไปดูผลงานของเซบีย่าในสถิติผู้มาเยือนนะครับสองนัดยังไม่ชนะใครเลยนะสำหรับการไปเยือนแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับยิงเฉลี่ยแล้ว
หนึ่ง นัดละหนึ่งจุดห้าครับ
อ่าเสียไปสองนะครับ เดี๋ยวไปดูค่า ไอ จี นะครับค่า ไอ จี คือความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นของบาร์เซโลนาที่จะทำประตูได้ต่อหนึ่งนัดนะครับในการเป็นเจ้าบ้านอยู่ที่ สองจุดเก้าห้า ลูกนะครับ
เก้าแปด
เออ สองจุดเก้าแปด
เผลอๆเกือบสามเลยนะตอนนัดอ่ะ
ยิงได้จริงๆยิงได้จริงๆสามลูกกว่านะครับ
อืม
อืมตารางสถิติออกมาแบบนี้แปลว่าบาร์เซโลนาเนี่ยมี
เกมลุกที่ดุดัน
อืมแล้วก็ใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับส่วนความน่า
กระเจ้ากระเจ้าฟิลิกไงกำลังฮอต
ใช่เจ้าฟินได้มาค่อนข้างจะคุ้มนะส่วนความน่าจะเป็นในการเสียประตูอยู่ที่ศูนย์
จุดเก้าแปด
อ่าก็ไม่ถึงลูกก็แปลว่าใกล้เคียงกับความน่าจะเป็นนะครับส่วน เซบีย่าความน่าจะเป็นในการทำประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก ยังไม่ถึงลูกเลยแต่ยิงได้จริงๆคือลูกลูกครึ่ง
ลูกครึ่งใช่
อ่าลูกครึ่งก็แปลว่าทำผลงานได้ค่อนข้างใช้โอกาสไม่เปลือง
ใช่ก่อนไม่ก่อน
อ่ามีโอกาสแล้วก็ทำได้นะครับแล้วก็โอกาสเสียประตูอยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปด นะครับความน่าจะเป็นในการเสียประตูหนึ่งนัดอยู่ที่สองลูกนะครับแต่เสียจริงๆสองลูกเออโอเคตรงกันใกล้ๆกัน
ใช่
สำหรับคู่นี้นะครับวิเคราะห์ออกมาแล้วใส่สูตรใส่ตารางอะไรออกมาแล้วคิดว่าน่าจะเป็น บาร์เซโลนาเนาะที่จะ
มีโอกาสชนะมากกว่า
อืมแล้วก็
แต่ถ้าให้ safe ที่สุดนะครับ ราคาสูงสามแล้วก็ head to head คู่นี้เจอกันมักมักจะยิงกันเยอะด้วย แล้วก็คิดว่าไปที่ราคาสูงน่าจะปลอดภัยที่สุดครับ
อืม
ราคาสูงสาม
อืม
คิดว่าน่าจะมีสกอร์เกิดขึ้นเยอะด้วย
เพราะว่าต้องต้องตอนอันนี้มันมาจากสถิติเนาะแต่ว่าเซบีย่าค่อนข้างจะทำผลงานได้ดีขึ้นนะนี้ก็อาจจะเพราะว่าต้นฤดูกาลเนี่ยทำผลงานได้ไม่ดีแต่สถิติก็เลยแบบดิ่งลงตลอดนะครับ
แล้ว ใช่ ใช่ แล้วก็บวกลบกับค่าที่เขามีโอกาสทำประตูแล้วเขามีโอกาสแล้วเขาทำได้ด้วย แล้วคิดว่าคู่นี้โอกาสสกอร์สูงน่าจะน่าที่จะลงทุนมากกว่าครับ
อืม
คู่นี้ไปสกอร์สูงนะครับสามนะครับ
คู่ที่สองนะครับข้ามไปที่
บุนเดสลีกาของเยอรมันครับ เจ้าบ้านครับฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านพบกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์ช่วงนี้ฮอฟเฟนไฮม์ถือว่าฟอร์มแรงทีเดียวถือว่ากำลังทำผลงานได้ดี
ใช่ครับแต่ว่าวันนี้เจอของแข็งนะครับตอนแรกก็ไปเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ฟอร์มก็ชนะได้เรื่อยๆแต่ว่าก็เหนื่อยนิดนึงแต่ละนัด
นะครับ อ่ะ ใช่
เดี๋ยวไปดูตารางก่อนนะครับออฟเฟนไฮม์นี่ความน่าจะเป็นในการทำประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะ
ส่วนทีมเยือนอยู่ที่ สองจุดสามเจ็ด นะครับ
ครับ ก็เปอร์เซ็นต์ที่เจ้าบ้านชนะอยู่ที่
อาจจะ
ยี่สิบสองจุดศูนย์เจ็ด
ยี่สิบสอง
ผู้มาเยือนนี่อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดหกสอง
สิบแปด
นะครับความน่าจะเป็นของการเกิดสกอร์ หนึ่งสอง ผู้มาเยือนชนะเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุด
ศูนย์สาม
ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็น สามหนึ่ง นี่ก็อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่นี้ราคาเปิดมาที่เท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดสองห้าครับ
อ่าดอร์ทมุนด์มาต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็สูงต่ำอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยโอกาสที่ดอร์ทมุนด์จะบุกมาชนะด้วยราคาด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาแบบนี้ค่อนข้างสูงนะ
ก็คิดง่ายๆครับ ราคา ศูนย์จุดสองห้า ยิงโป้งเดียวก็คือแบบรับทรัพย์แหละ
แต่สูงต่ำเนี่ย สามจุดสองห้า เนี่ย
มันถือว่าเปิดเปิดสูงเปิดสูงเกินไปครับ
อืมสูงเกินไปแต่ว่าโอกาสสูงก็มีนะครับ
ใช่ โอกาสสูงมีครับ
สามจุดสองห้า นะครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูตารางก่อนก่อนนะครับออฟเฟนไฮม์อันนี้อ่าคล้ายๆไฮเดนไฮม์เดี๋ยวจิ้มผิดเนี่ย เดี๋ยวจะแย่ออฟเฟนออฟเฟนไฮม์แข่งมาแล้วสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้เพียงแค่สี่เสียไปสามเฉลี่ยแล้วเขา
หนึ่ง สี่เสียสาม ต่อนัด สองลูก
อ่าเฉลี่ยอ่าเสียไปหนึ่งจุดห้าลูก
หนึ่งจุดห้าอ่า
ส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแข่งไปสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งยิงไปห้าเสียไปสามเฉลี่ยแล้วหนึ่งนัดยิงได้
หนัก
สองจุดห้า
สองจุดห้า
เสียไปหนึ่งจุดสองห้า
หนึ่งจุดห้า
ทีนี้ไปดูค่า ไอ จี นะครับความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นความน่าจะเป็นก็คือเฉลี่ยแล้วเขาน่าจะยิงได้ถึง
หนึ่งจุดเจ็ดสาม
หนึ่งจุดเจ็ดสามลูกนะครับแต่ยิงได้จริงๆนี่สองลูกอ่าก็คือทำผลงานได้ดีกว่าที่คิดไว้นะครับส่วนค่าเฉลี่ยในการเสียประตูความน่าจะเป็นเนี่ยคือเสียอยู่ที่
สองลูก ก็ถือว่า สอง
สองจุดสามลูกเลยนะแต่เสียจริงๆ
สองจุดสาม
หนึ่งจุดห้าโอ้
หนึ่งห้าเกมรับก็ยังใช้ได้อยู่
ในบ้านนี่เกมรับเหนียวนะครับเกมรับค่อนข้างดีทีเดียวส่วนไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์เฉลี่ยแล้วความน่าจะเป็นในการทำประตูต่อหนึ่งนัดอยู่ที่ สองจุดสองเจ็ดอ่ายิงได้จริงๆ
สองจุดสองเจ็ด สองจุดห้า
สองจุดห้าก็ถือ้ว่าเกมรุกค่อนข้างจะคมทีเดียวนะครับ
โอ ใช่
ส่วนเกมรับเขาบอกว่า
เสีย หนึ่งจุดศูนย์แปด
ความน่าจะเป็นก็คือจะเสียประตูอยู่ที่นัดละหนึ่งลูกนะครับแต่เสียจริงๆก็ลูกครึ่งนะกองหลังก็
หนึ่งจุดก็ถือว่าใกล้เคียง
ใกล้เคียงแต่ว่ากองหลังก็ ต่ำกว่า
มาตรฐานหน่อยนึงอืม
ความคาดหวังนิดนึงนะครับสำหรับคู่นี้ฟันธงมาแล้วเป็นไง
คู่นี้นะครับ สูงต่ำไม่เลือกครับ ให้อยู่ที่ทีมเยือนมากกว่าครับ จังหวะการเข้าทำหรือว่ากองหน้าครับที่ยังฝากฝากผีฝากใครได้อย่างอเดยิบี้ ยังที่จะ
อเดยอเดเยมี่อ่า
เออเดยิมี่ยังที่จะพอมีทีเด็ดมาฝากครับ คิดว่า ราคาแค่ ศูนย์จุดสองห้า โป้งเดียวก็ได้เงินคิดว่าอยู่ต่อได้ครับ ดอร์ทมุนด์คิดไม่น่าแพ้ครับ
โอเคไปกันที่คู่ที่สามนะครับ
คู่ที่สามครับ เราข้ามไปที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ สตาร์บุกเปิดบ้านพบกับลองนะครับ ลองปีนี้ฟอร์มไม่ยังสตาร์ทมาฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ พบกับสตาร์บุกนะครับ
สตาร์บุกนี่ในบ้านค่อนข้างเก่งทีเดียวนะครับ
ใช่
อ่าสตาร์บุกนี่ความน่าจะเป็นในการทำประตูเนี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหก ลูกบางทีอาจจะทะลุไปถึงสี่นะครับแต่ว่าโอกาสความน่าจะเป็นที่เขาจะทำได้สามลูกเนี่ยอาจจะมีนะครับส่วนลองเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็คืออาจจะมีต่ำๆอ่ะ
เม็ดเม็ดนึงอ่ะอ่า
เม็ดนึงอ่ะน่าจะมีนะครับเม็ดนึงแย่สุดคือคือยิงไม่ได้แต่นัดนี้น่าจะมีเม็ดนึงนะ
<laughs> อ่ะคิดว่าน่าลองลองลองน่าจะมีน่ะ
น่าจะมีเม็ดนึง อ่าแล้วก็ความน่าจะเป็นที่เจ้าบ้านชนะอยู่ที่ แปดสิบหกจุดเก้า นะครับส่วน
โอ้ถือว่าสูงเลยเดียว
สูงมากผู้มาเยือนชนะอยู่ที่
สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ความน่าจะเป็นที่สกอร์คู่นี้จะเกิดขึ้นนะครับสามศูนย์เนี่ยสาม สามศูนย์ สามหนึ่งอ่ะสามศูนย์อยู่ที่ เก้าจุดสองห้า สามหนึ่งอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์
เจ็ดจุดสี่สาม
แต่คิดว่าคู่นี้ ลองนี้น่าจะ อาจจะปลุกไปยิงได้สักลูกอ่ะ
อ่ะ เมียคิดว่าเมียเกมลุกลองก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ
เดี๋ยวไปดูตารางกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปดูสถิติกันก่อนว่าลองสตาร์บุกในบ้านเนี่ยจะเก่งสักแค่ไหนสตาร์บุกในบ้านนะครับแข่งไปสามนัด
แข่งสาม ชนะสองเสมอหนึ่ง
อ่าผลงานค่อนข้างดีนะ
อ่า
ยิงรวมเนี่ยหกเสียสามเฉลี่ยแล้วก็คือ
หกเสียสาม
สองหนึ่ง ต่อนัดอ่ะชนะสอง
อ่า
สองหนึ่ง ต่อนัดนะครับส่วนลอง ลองนี่ สามนัดนอกบ้านแพ้รวดเลยนะ
แพ้แพ้ แพ้รวดเลย
อืม
ยิงได้สาม
ยิงไปเพียงแค่สามลูกเสียไปเก้าเฉลี่ยแล้ว
เฉลี่ยยิงได้นัดละลูกอ่ะ
เออแล้วเสียไปสามนะทีนี้ไปดูค่า
ใช่
ไอ จี ก่อนนะครับค่า ไอ จี ของทั้งสองทีมความน่าจะเป็นในการทำประตูของพวกเขาแล้วก็เสียประตูของพวกเขานะครับสตาร์บุก อยู่ที่นัดละสอง สองลูกเลยที่เขาจะทำความน่าจะเป็นในการทำประตูนะครับแต่เขาทำได้จริงๆสองลูกอ่า
ถูกก็ตรงนะ
ยิงปุ๊บเข้าปั๊บนะครับส่วนความน่าจะเป็นในการเสียประตูอยู่ที่
อ่า
หนึ่งจุดหนึ่งสามนะครับแต่เสียจริงอยู่ที่หนึ่งลูกอืม
จุดสามหนึ่งสาม หนึ่งลูกก็ถือว่าใกล้เคียง
กองหลังค่อนข้างดีทีเดียวนะครับส่วน ลองความน่าจะเป็นคือต่อหนึ่งนัดเนี่ยโอกาส
ศูนย์จุดหกแปดโอ้โหเกมบุกไม่ดีเลย
เกมรุกไม่ดีนะครับในการผลงานในเป็นทีมเยือนนะ
เออ
แล้วก็ความน่าจะเป็นในการเสียประตูอยู่ที่สองลูกนะ
สอง
ก็คือเสียจริงๆเสียสามแปลว่ากองหลังในในการยุ่ยกองโอ้โหก็ไม่ค่อยดีจริงๆนะครับตรงตามผลงานเนาะเผื่อกองหลังยุ่ยกว่าเดิมกว่าความน่าจะเป็นนะครับ
ยุ่ยยุ่ย เออเออเออ เออ อ่ะ
ทีนี้เดี๋ยวไปดูราคาที่เปิดนะครับตารางสรุปนะครับ
เขาให้เจ้าบ้านชนะถึงสามศูนย์เลยนะ
อืมสามศูนย์เลยนะ
เออ
แล้วทั้งๆที่โอ้โหผลงานอย่างนี้ทั้งๆที่ผู้มาเยือนเนี่ยเป็นทีมต่อด้วยนะ
เป็นทีมต่อแล้ว แล้วปีที่แล้วเขาผลงานดีเลยนะลองอ่ะ
อืมแต่มาปีนี้สตาร์ทไม่ดีเลยนะครับ
ใช่ใช่
อ่ะมาฟันธงคู่นี้กัน
อ่ะ ฟอร์มไม่ดีมากเลยนะครับลองแล้วบุกมาต่อสตาร์บุกที่ผลงานในบ้านถือว่าดีมากๆเลยครับ
แล้วลองเนี่ยไปเสียประตูนอกบ้านเนี่ยถึงเก้าลูกภายในสามนัดแล้วก็ไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วดันมาต่อเขาอีก
ใช่ ใช่
ยังมีหน้านะยังมีหน้ามาต่อเขาอีกนะ
อืม ถูกต้องครับงั้นเราไปตามคู่นี้ผมคิดว่าเราไปตามสถิติและภาพรวมดีกว่าครับคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้านครับสตาร์บุกลอง ลอง ศูนย์จุดสองห้า แล้วไปสูงที่ สองจุดสองห้า ได้เลยครับคู่นี้
โอเคไปกันที่คู่ต่อไปคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็น
คู่สุดท้าย
แชมเปี้ยนชิพป่ะ
ใช่แชมเปี้ยนชิพนะครับ
อ่าเป็นแชมเปี้ยนชิพนะครับเป็นเชฟฟิลด์เวนเดย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์นะครับ
เชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยเป็นทีมของคนไทย
เหรอใครวะ
ไม่รู้ชื่อใครสักคนแต่เจ้าของคนไทยนะครับ
โอเค ก็ตารางเปิดมาบอกเชฟ เวนนัดนี้ทีมของคนไทยนะครับมีโอกาสทำประตูอยู่เนี่ย ศูนย์จุดสาม ลูกนะส่วนซันเดอร์แลนด์เนี่ยทะลุไปถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับคือ แบบ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยมีโอกาสที่ซันเดอร์แลนด์จะยิงต่ำๆอ่ะหนึ่งเม็ดมีนะ
ใช่
อาจจะทะลุไปถึงสองนะครับและความน่าจะเป็นนะครับคือเจ้าบ้านเนี่ยชนะอยู่แค่ หกจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือน
เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดแปด
เยอะทีเดียวนะครับทีนี้มาดูสกอร์ที่คาดจะเกิดขึ้นนะครับ สอง สอง หนึ่งเนี่ยสองศูนย์โอ้โหหนึ่งศูนย์เนี่ยไปถึง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะส่วน สองศูนย์ อยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับคู่นี้นี่ ก็เดี๋ยวไปดูราคากันอีกทีทีนี้เดี๋ยวไปดูสถิติของของทั้งสองทีมก่อนเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยสี่นัดในการเป็นเจ้าบ้านนะไม่ชนะเลย
เสมอหนึ่งแพ้สาม
เสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะครับยิงได้เพียงแค่สองลูกเสียห้าเฉลี่ยแล้วนัดหนึ่งเนี่ยเขายิงได้เพียงแค่ครึ่งลูกเนี่ยไม่ถึงลูกเลย
เสียห้า ไม่ถึงลูกเลยอ่ะ
<laughs> แล้วก็โดนไปถึง หนึ่งจุดสองห้า
หนึ่งจุดสอง
ลูกนะครับส่วนซันเดอร์แลนด์ผู้มาเยือน
ภาพรวม
สี่นัดชนะไปสอง
ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง
อ่าก็ผลงานได้ก็โอเคนะครับ
ยิงเจ็ดเสียสี่
ใช้ได้อยู่ยิงเจ็ดเสียสี่เฉลี่ยแล้วนัดหนึ่งเขาจะยิงอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ลูกนะเสียเพียงแค่หนึ่งลูกนะครับในผลงานการเป็น
อืม หนึ่งลูก
ทีมเยือนเนาะทีนี้ไปดูค่า ไอ จี ของทั้งสองทีมนะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์เชฟฟิลด์เวนเดย์นี่สี่นัด โอ้โห โอกาสทำประตูได้ค่อนข้างต่ำนะ ศูนย์จุดเจ็ด เองนะครับ
โอ้ไม่มีไอเดียเลย
โอ้ ไม่มีไอเดียในการเข้าทำเลย
<laughs>
คือตื้อมากๆ แล้วก็เสียไปเนี่ย คุณจะเสียอยู่ที่หนึ่งลูกนะ
ใช่
อืม น่าจะบอลที่เขาไปเจอน่าจะบี้กันอยู่
อืม
ตรงกลางค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเขาดูผลงานจริงๆแล้ว ถ้าเทียบกันนะ เชฟฟิลด์เวนเดย์ โอ้โห กองหลังก็ ก็ ก็ไม่ค่อยดีนะครับ
อ่าถูก
กองหลังไม่ดี กองหน้านี่ตื้อหนักเลย ส่วนซันเดอร์แลนด์ ความน่าจะเป็นในการเกิดประตูเนี่ยอยู่ที่เฉลี่ยต่อหนึ่งนัด หนึ่งจุดหกเจ็ดห้า นะครับ แต่เขายิงได้จริง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ใกล้เคียงกันนะครับ
อ่า
แล้วก็เกมรับ หนึ่งจุดสามห้า
สามห้า
เสียจริงๆ หนึ่งลูกโอ้แปลว่าไปเยือนในเกมรับดีนะ
หนึ่งโอ้ ก็ ก็ถือว่าภาพรวมที่เรามาเทียบอะถือว่ามันใกล้เคียงกัน
อืม
ถือว่ามีเกมรับที่เหนียวใช้ได้เลยสำหรับซันเดอร์แลนด์
ผลงานแบบเนี้ย ถ้าเทียบกันจริงๆ คือซันเดอร์แลนด์เนี่ยเหนือกว่าทุกขุมกำลังนะครับ
อ่าใช่เดี๋ยวเควินฟิลิปยิงปะ
โอ้โห เหี้ยสมัยไหนวะเนี่ย สมัยไหนวะเนี่ย
<laughs> นีออนควิน
ในออกควินเนอร์กองหน้าคู่นี้ นะ ไปดูกันนะครับ สำหรับคู่นี้ แชมเปี้ยนชิพ สำหรับอันนี้เปิดมานะครับ ซันเดอร์แลนด์เนี่ยบุกมาต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า
อ่า
ส่วนสูงต่ำอยู่ที่สองจุดห้าคู่นี้ฟันธงไง
สองจุดห้า คู่นี้ไปตามภาพรวมแล้วก็สภาพทีมแล้วกันนะครับคู่นี้ช่วงนี้ซันเดอร์แลนด์ถือว่าใช้ได้ครับเกมรุกถือว่าโอเคคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะมาเบียดชนะเจ้าบ้านได้หนึ่งศูนย์นะ
เนี่ยแล้วตารางทั้งสามอันเนี่ยคือวิเคราะห์มาทั้งสามหน้ากระดานนะครับก็ให้ไปหมดเลยว่า
หน้ากระดานให้มา
ให้ซันเดอร์แลนด์เนี่ยชนะที่ หนึ่งศูนย์ หมดเลยนะแล้วก็
ใช่
สูงต่ำนี่ก็ค่อนค่อนข้างจะ
ไม่ไม่ไม่
มันก็บอกไปต่ำหมดเลยนะหกสิบหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อาไปตามหมดเลย ใช่
แต่คู่นี้ก็
คิดว่าไปตามภาพรวมแล้วไปตามฟอร์มครับอยู่ที่ซันเดอร์แลนด์น่าจะเบียดชนะได้
อืม ครับ
นะครับสำหรับวันนี้สี่คู่ที่ให้ไปนะครับมีทั้งหมดคู่แรกนะครับเป็น
อ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันเดี๋ยวไปสรุปกัน
บาส อ่าเดี๋ยวไปสรุปกันคู่แรกครับบาซ่านะครับเราให้ไปที่สกอร์สูงนะครับสูงสามน่าจะ ทำเงินนะครับคู่ที่สองนะครับเราให้ต่อไปที่ดอร์ทมุนด์นะครับส่วนคู่ที่สามนี่โอ้โห น่าเป็นบอลทีเด็ดอีกตัวนึงครับลองสตาร์บุกกับสูง สองจุดสองห้า นะครับคู่สุดท้ายนะครับให้ต่อซันเดอร์แลนด์ไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า นะครับสำหรับใครเห็นจิโกช่องทางไหนนะครับก็กดติดตามหรือว่ากดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือถ้าใครอยากได้ตารางวิเคราะห์ ตารางทำนายผลแบบนี้นะครับก็
อยู่ใต้คอมเมนต์
อยู่ใต้คอมเมนต์กดเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับจิโกขอลาไปก่อนในค่ำคืนของวันศุกร์ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับผมพบแล้วก็พบเจอกันใหม่สำหรับวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆสำหรับวันเสาร์ครับสวัสดีครับ